ข้านั้นไม่เคยเจอคนที่บ้าบินอย่างเจ้า
ใช่เหรอ ผมก็ไม่ได้บ้าขนาดนั้นหรอก ผมก็ป้องกันตัว
เนี่ยมันบ้าบินข้าเคยเห็นมันแล้ว มันไปสู้กับเพชฌฆาตเนี่ยข้าต้องไปช่วยมัน
ฮ่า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 
เกือบตาย ดีนะข้าถอนของให้มันไม่งั้นจะตาย
มาวันนี้ เมื่อเราได้เจอกันแล้ว เจ้าก็จง ไปทำทั้งสองข้อให้มันจบ
ได้ครับได้
ท่านชิวๆมาก ผมจะบอกให้
สบายสบายเลย
สบายสบายๆผีอะ
ข้อแรกเนี่ย
ยุ่ง
กราบสวัสดีทุกคนทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่ช่องโอฮาโยวันนี้ผมก็มากับช่องพี่
สวัสดีครับผม ผมเสือป่า Channel ครับผม ก็วันนี้ผมก็ได้มากับน้องชายผมนะครับพี่
เห็นพี่เขาบอกว่ามีอาจารย์ท่านหนึ่งอยากจะรู้จักผมอะแต่วันนี้ผมแบบยังไม่สะดวกพอนะ เพราะว่าผมนัดกับลุงวลีไว้นะ ผมก็เลยให้พี่ของผมพาไปนะครับ ทุกคนเพื่อแบบความปลอดภัยอะไรอย่างเงี้ยนะทุกคน
ๆใช่ครับ มาเป็นเพื่อนครับ เพราะว่าในป่าเนี่ยมันอันตรายนะครับว่าถ้าเจออะไรเนี่ยเราก็จะได้ช่วยกันได้นะ
ใช่ทุกคน แล้วก็เหมือนเหมือนที่อย่างลุงวลีลุงวลีเขาบอกผมไม่ฟังอะผมก็แบบเพิ่งเจอกันครั้งแรกอันเนี้ยเพิ่งเจอกันครั้งครั้งสองครั้งอะก็แบบยังไม่แบบ ยังไม่ให้ผมผมก็ไม่กล้าไว้ใจเพราะว่าผม ก็เคยโดนเหตุการณ์แบบนี้มาไง
ใช่ครับ เวลาเราเจอใครครั้งแรกเราไม่ควรไว้ใจนะ เราต้องแบบ อ่า ทดสอบจิตใจเขาก่อนนะ
ใช่เพราะว่า
เผื่อไม่ใช่คนดีอย่างเงี้ยเราอาจจะโดนทำร้ายได้นะพี่ๆนะ
เพราะว่าลุงวลีเขาบอกผมว่าเขาอยากพา ผมนั้นไปเจอกับอาจารย์ของเขานะ เป็นแบบฝากตัวเป็นอาจารย์เขานะแบบพาพาไปทำความรู้จักกับอาจารย์เขา ผมก็เลยพาพี่เสียมาด้วยนะทุกคน
ใช่ครับ
เอาละทุกคนเพื่อแบบไม่ให้เป็นการเสียเวลาทุกคน ผมจะรีบออกเดินทางนะ เพราะว่าลุงวลีน่าจะรอผมนานนะเพราะว่าตอนนี้มันก็สายมากพอนะทุกคนไปนะครับ ทุกคนทุกคนพวกผมก็ได้ออกเดินทางเป็นเวลาสักพักหนึ่งนะ
ไปน้องเดี๋ยวเราเดินทางเข้าไปดีกว่า
เป็นไงพี่เหนื่อยไหมเส้นทาง
ก็ได้อยู่นะ เมื่อกี้เนี่ยเหมือนได้ยินเสียงอะไรบางอย่างเลยนะก่อนที่เราเดินเข้ามาได้ยินไหม
ได้ยินพี่แต่ผมไม่แน่ใจอะไร
เออแต่เรายังไม่รู้ว่าคือใคร
ใช่ ผมว่าน่าอีกสักพักหนึ่งก็น่าจะเจอลุงวลีนะพี่ เพราะว่าผมก็นัดเขาไว้ตรงสถานที่อย่างนี้ไง
ที่นี่เหรอ
ใช่พี่
ไป
แต่แก ผมว่าผมน่าจะเชื่อใจแกได้นะ
ที่นี่มันรกนะไม่มีคนค่อยเข้ามาเท่าไหร่หรอก
อืม
ดูทางเลย
ทางแบบโอ้โห ป่ารกมากเลยทุกคนดู เป็นป่า เป็นป่าไผ่นะ แล้วอาจารย์ที่พี่บอกนี้ลักษณะเขาเป็นยังไงเหมือนผมจะเคยเจอเปล่าหรือเอ่อหรือเป็นยังไง
เขายังไม่รับพี่เป็นลูกศิษย์เลย
ใช่เหรอพี่ทำไมอ่ะ
ใช่ดื้อเขาบอกว่า
เขาโหดเหรอ
เรายังไม่พร้อมสักเท่าไหร่ไง
อืม
เพราะว่าเขาก็เลยยังไม่รับเขากลัวแบบว่าเราไปเรียนวิชาของเขาแล้วก็ไปทำร้ายคนอื่นอย่างเงี้ย
อืมแบบ
ใช่พอเราเขาสอนวิชาให้เราอย่างเงี้ย
พอเข้าใจแล้วเข้าใจ
เราไปอ่าทำร้ายคนอื่นอย่างเงี้ย มันก็จะผิดต่อวิชาของเขาไงเขาก็จะไม่รับ
เอาละพี่ผมว่าเราเริ่มออกเดินทางกันดีกว่าไหมนี่มันสายมากพอแล้ว อาจารย์มณีก็รอเรานานแล้วนะพี่
ไป
เราเดินตรงนี้นะอะอะไรพี่ อ้าว ท่านวลีอยู่นี่ผมไม่เห็นเลย ทุกคนดู ท่านอยู่ตรงนี้ ใช่พี่ดูดูดู
เฮ้ย อันนี้ท่านวลีเหรอ
ใช่ ท่านเป็นโอ้โห ท่านเจอไม่ทักผมเลยโอ้โหสวัสดีครับลุงวลี
นี่ลุงวลีเหรอ
ใช่พี่คน
ที่ใครพูดถึงอะนะ
ใช่ใช่ใช่
แกนิสัยดีไหม
แกเป็นคนแกแกเป็นผู้มีพระคุณกับผมไงแกช่วยชีวิตผมไว้
เอาเหรอ ไปเข้าเออเข้าไปหวัดดีเอาใกล้ๆเลย
มาผมจะได้พาพี่แบบ
รู้จักด้วย
พี่เสือเดี๋ยวแบบทำความรู้จักเลยนะทุกคน
ใช่ วันหลังจะได้มาหาลุงวลีบ้าง
ใช่ใช่ ถ้าผมไม่ถ้าผมไม่ได้ช่วย ถ้าเขาไม่แกไม่ได้ช่วยผมวันนั้นนะผมตายไปแล้วพี่วันนั้นผมโดนเล่นของใส่ด้วย
คนนี้เพื่อน
ไอไอเสือเมฆอะพี่จำพี่รู้จักไอ้เสือเมฆไหม
อ๋อรู้จักรู้จักโอ้โหเสือเมฆนี่มัน
มันเล่นของใส่ผม แล้วผมแบบออกเดินทางป่าพอดีอะแล้วมันส่งลูกน้องมามาเพื่อมาเก็บผมโดยเฉพาะ
ลุงวลีช่วยไว้เหรอ
ใช่แกแกเดินมาเจอพอดีแกบอกอะ
เราต้องขอบคุณแกนะ
ในวันนั้นผมก็ไปหาแกผมก็ซื้อของมาฝากแกเล็กๆน้อยๆละเดินระวังระวังนะพี่
ลุงแกมาทางไหนเนี่ย
ไม่ทราบเหมือนกัน แต่ว่านัดนัดไว้สถานที่แห่งนี้ไง
ทางโอ้โห ทางค่อนข้างรกอยู่นะ
ใช่พี่
แต่ไม่ได้มานานเนี่ย
แบบคนผ่านไปผ่านมาน้อยไง
เฮ้ยมันใช่เถาวัลย์ไหมเนี่ยเถาวัลย์ผูกนะ
นี่มันต้น ไหนครับโอ้น่าถาวันผูกนี่นะไปเดี๋ยวผมขอไปคุยด้วย
เถาวัลย์ม้วนลุงวลีสวัสดีครับผม
เย้
ลุงไม่กลัวตกเหรอ
เฮ้ยไม่กลัวหรอก
โอ้ยลุง
นี่เอง
เป็นไงบ้างลุง
สุดยอดนะขึ้นไปนั่งได้ไงเนี่ย
สบายดีไหม
สบายดี
กินข้าวมาหรือยังครับ
กินข้าวยังครับ
แล้ว
อ๋อ
โอ้ย
ไอของที่ลุงให้ผมเตรียมผมเตรียมมาเรียบร้อยนะ พวกทูบเทียนอะไรบ้างผมเตรียมมาครบเรียบร้อยแล้ว
ลุงอ๋อลุงแกให้เตรียมของมาด้วยเหรอ
ใช่
เนี่ยเจ้าเทียนตรงนั้นเลย
อะไรนะครับ
เองจะแช่ตรงไหน ตรงนี้หรือเปล่า
อะไรนะ น้องไข่
ท่านลงมาพูดคุยผมข้างล่างได้ไหมครับเนี่ย
อืม
ผมอยากจะ
ตรงนี้ไม่ได้เหรอ
อะไรครับ
นั่งคุยตรงนี้ไม่ได้เหรอ
ก็ได้ครับท่าน
ลุงเดินป่าด้วยตีนเปล่าเลยเหรอครับ
อ่ะดูดิ
แล้ว
โอ้โห
ผมจะ ผมขออนุญาตตั้งกล้องก่อนนะพี่พี่ซีทุกคน
เองดูดิลุงเขาเดินป่ากับตีนเปล่าเลยได้แผลเต็มขาเลย
อ๋อ อ่าหลวงวลี
น่าจะคนจริงนะ
คนจริงพี่คนจริงคนจริงคนเนี้ย
แม่งเยอะจัด ลงไปนั่งคุยด้วย
ท่านครับ ผมอยากจะขอถามลุงวลีสักอย่างได้ไหมผมอยาก
ไป อะไรนะ
ผมอยากฝากตัวท่านเป็นศิษย์ได้ไหม
เอ้ย ไม่ได้หรอก
รับน้องผมเป็นศิษย์เถอะครับ
ไม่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 
ทำไมครับท่าน
โอ้ยยังไม่พร้อมที่จะรับใคร ตอนนี้อะนะ
ท่านยังช่วยชีวิตเขาไว้เลยอะ
แล้ว
อ๋อมันตกอยู่ในอันอะไรเลยต้องช่วยไว้
แล้ว แล้วที่ท่านบอกท่านอยากพาผมไปรู้จักอาจารย์ของท่านนี่เขาเป็นใครอะครับท่าน
โอ้ย แกอยู่ไกล
ที่ท่านอยากพาผมไปรู้จักนี่เขาเป็นใครอะครับ เป็นอาจารย์ของท่านเหรอใช่ไหม
เออ
เขาอยู่ที่ไหนครับ
อยากเจอเหรอ
อ่าผมก็อยากจะเจอ ผมก็อยากจะเจออยู่ครับท่าน
อันนี้เดี๋ยวพาไปเจอ
อืมก็ท่านเป็นคนบอกผมไว้เมื่อวานยังไงครับ
อ๋อ
ท่านโรงพยาบาลผมรับให้มาผมช่วย
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง
มาท่าน
ไม่ต้องไม่ต้อง
โอ้ยผมไปสายช่วยรับมาผมกลัวท่านเป็นอะไร
ข้าลงได้ข้าลงได้
ให้ผมช่วยไหม
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ท่านเจ็บขาหรือเปล่า
โอ้ยลงด้วยตัวเองได้อยู่
ค่อยๆลงนะครับ
โหท่านวลีนี้แข็งแรงมากเลยนะเนี่ย
ท่านอายุเท่าไหร่เนี่ย
สี่สิบ
โอ้ยยังแข็งแรงอยู่นะ
สี่สิบ แข็งแรงครับพี่แข็งแรงแข็งแรง
ยังปึงปังอยู่ ท่านมีเมียไหมครับเนี่ย
ยัง
ไม่มีคนโสดมันไม่มีเมียเว้ย
ไม่มีเลย โอ้ย ท่านโสดใช่ไหม
โสดแบบนี้ไม่มีใครเอานี่ถือว่าพลาดมากนะ
ดีเลยป้าในหมู่บ้านผมก็โสดเหมือนกันเดี๋ยวหาติดต่อให้สักคน
ใช่ใช่ เดี๋ยวผมติดต่อให้ท่านไหมท่านเอาไหม
มีป้าในหมู่บ้าน
มีท่านแบบป้าแก
โสดคนนึง
ทุกคนเหมือนผมจะเจอถวันผูก
เอาเว้ยขออยู่คนเดียวดีกว่า
ผมเหมือนผมจะเจอถวันผูกนะทุกคน
ที่ ที่ผัวเขาทิ้งไว้คนเดียวอะ
โอ้ยขออยู่คนเดียวดีกว่า
ทุกคนดู ผมเจอถวันผูกนะทุกคนพี่เสือเนี่ยผมเจอถวันผูกเนี่ยพี่
ไหน
เนี่ยเนี่ย
อ๋อ โอ้โห ติดติดก้อนหินเลย
หืมเดี๋ยวขากลับเนี่ย ผมจะแวะมาตัดตรงนี้นะครับทุกคน ใครสนใจก็ติดต่อผมมาได้นะครับ ทุกคน
เนี่ยเอ็งเดินขึ้นได้เปล่า
นะครับ
ต้องต้องขึ้นข้างบนนี่เหรอ
เนี่ย
ต้องขึ้นไปทางนี้เหรอ
เออ
ทางนี้ไปหาอาจารย์ของพี่ท่านนะนะ
เออ
โอ้ยผมเดินได้อยู่แล้ว
แล้วเราจะขึ้น
ไป
น้องโอ
เดินขึ้นไปเนี่ยหน้าผานี่ไป
ระวังตัว
แล้วท่านจะพาผมไปอะ
ลุงจะปีนนั่นเลยเหรอ
อะ เออ
มันมันไม่อ่อนเหรอนั่นน่ะ
อันตรายครับท่านนะ
เฮ้ย ไม่อันตราย
อุ้ย
ผ่ามาเนี่ยไม่ต่ำกว่าแปดรอบแล้ว
ก็ท่านมาได้ที่ผมผมก็ต้องขึ้นได้แหละ
อ๋อ ถ้าท่านขึ้นได้ผมขึ้นทางนี้ดีกว่า
เอ็งไม่ขึ้นทางนู้นวะ
พี่เสือขึ้น
เฮ้ยท่านเสียงก๊อบแก๊บแล้วนะ
ฮะ
เสียงก๊อบแก๊บแล้ว
เอ็งคิดว่าข้ากลัวตายเหรอวะ เฮ้ยเดี๋ยวแม่งก็น่ากลัวอยู่
น่ากลัวที่ท่าน
ไม่ต้องมาไม่ต้องมาเดี๋ยวตาย
น้องโอระวัง
อะลุงวลีขึ้นได้ผมก็ต้องขึ้นได้อยู่แล้ว
โอ้ย สุดยอด โอ้ย
ขึ้นได้ไปพวกหนุ่มๆ
ลุงขึ้นได้ผมก็ต้องขึ้นได้
เฮ้ยมึงขึ้นดีๆนะ อยากไปหาอาจารย์เนี่ยเดี๋ยวพาไป
อ้ายเสียวแล้วครับเสียวมากเลยนะครับ ทุกคนฮึบอะอืมพี่โอ๊ะเอ้ยเอ้ยผมผมจะล่วงเอาผมจะล่วง
เฮ้ย เฮ้ย
ไปเลยพี่ไปเลยขึ้นได้ขึ้นได้ อันตรายทุกคนอย่าทำตามเป็นเยี่ยงอย่างนะครับ ทุกคน
อย่าหาทำนะ
อย่าหาทำตามแบบผมนะอ่า
มากเลย
อ่าน่ากลัวมากนะครับทุกคนผมฝากกล้องกันนะพี่เสือ
โอเค พี่พี่ดูนะนะอือหือ
นะเป็นไง
อาจารย์แกไปไหนเราไม่รู้นะ
อาจารย์แกเดินไปข้างหน้าแล้วไงพี่ไปไปเพื่อเราแบบเดิน แกชินแล้วไงเพราะแกก็มาบ่อยแล้วไง อาจารย์วลีครับ
จับไปเลย
อาจารย์วลีครับ
อ๋อนี่ไง
อ๋อนี่ไงโอ้ท่านอยู่นี่นี่เอง
ตะโกนโวยวายซะดังเลยเรา
ผมก็คิดว่าท่านไปไกลแล้วไง
ใช่
รีบเดินทางไปก็ดีไหมท่าน ไปกันต่อนะครับ โอ้ย ท่านเดินได้ไวมากเลยนะ
ท่านโอ้โห ปีนปีนกิ่งไม้ขึ้นมาโคตรไว
อาจารย์ เอ้ยลุงวลีแกก็เดินอยู่บริเวณข้างบนนะทุกคน แกบอกเส้น
โอ้ไปไหนครับ
เส้นทางอีกยาวไกลนะทุกคน ก็คลิปวิดีโอนี้อาจจะเดินเยอะหน่อยนะทุกคน เพราะว่าอาจารย์ของลุงวลีนั้นอยู่ไกลมากนะครับ ทุกคน
กลับมาที่ลุง
แล้วที่ และที่สำคัญอีกหนึ่งอย่างนะครับ ทุกคน ใครที่สนใจ เอ่อ พวกว่านและสมุนไพรก็ติดต่อผมมาได้นะครับ ทุกคน
ว่านสมุนไพรแล้วก็พวกเถาวันเถาวันพันเกลียวเถาวันผูก
ครับผม ลุงวลีครับ อีกไกลไหมเนี่ยกว่าจะถึงเนี่ย
มี
โอ้ยลุงแกพี่เสือแกแกไปไกลแล้วเนี่ยทุกคน
อ๋อเสียงแกอยู่ข้างบนแล้วด้วย
เสียงแกอยู่ข้างบนนะทุกคน ลุงแกเนี่ยเดินไวมากทุกคน ผมเดินตามแทบไม่ทันเลย ผมว่าเดินตามอาจารย์ไม่ทันนะนะ ถ้าทุกคนได้ยินเสียง วิบากหรืออะไรเนี่ย เพราะว่าอยู่บนยอดเขานะ มันก็จะได้ยินเสียงเพราะว่า อีกเส้นทางหนึ่งฝั่งนู้นน่ะ จะมีแบบ ไปทางไปทานทานแบบฐานค่ายตชดนะทุกคน
ใช่
ฐานตชดก็อยู่บนยอดนู่น ก็อยู่บนฝั่งพม่านะทุกคน
เราอาจจะได้ยินเสียงสะท้อนขึ้นมาบนยอดเขาแบบนี้
อาจจะได้ยินเสียงวิบากแบบขี่เข้าไปตรงฐานตชดนะ ทุกคนน่าจะรู้จักยอดเบาหวีนะ เพราะว่ายอดเบาหวีนี้ สูงมากนะทุกคน โอ้ลุงวลีเดินไวมากเลยนะครับ เนี่ย
หายไปไหนละ
นู่นพี่
ไร
นี่เขาอันนี้เขายังเดินรอนะพี่
เอ้ย แกแล้วเดินช้านิดหน่อย
หาดดอยชะดอบวีนี้ใหญ่ไหมพี่ผมว่าผมไม่เคยไปเลย
ยอดนู่นน่ะ
มันย้อนนู้นเลยพี่ครับลุงวลี
เออ
อีกไกลไหมครับ
ได้อยู่
โอ้
ไอ้เสียงพวกนี้เนี่ยข้าได้ยินประจำเลยไม่รู้ว่ามันคืออะไร
อืม ยุคสมัยมันก็เปลี่ยนไปนะท่านนะ
ดูมัน มันทำอะไรของมันวะ
มันโวยวายอย่างนี้แล้วท่านจะนั่งสมาธิได้เหรอ
ข้าไม่ได้นั่งที่นี่หรอก
แกนั่งในกลางป่าลึก
ข้าก็นั่งในป่าลึกนู่น
แต่ผมนัด แต่วันนี้ผมนัดเข้ามาตรงเนี้ยเพราะผม
เวลาข้าเดินมาแถวนี้เนี่ยได้ยินเสียงไอ้พวกนี้เนี่ยบ่อยบ่อย
ท่านได้ยินบ่อยไหมอยู่ป่าแถวเนี้ย
ๆเออชอบทำเสียงบาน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 
สถานที่นี้คือยอดเบาหวีนะทุกคน ทุกคนน่าจะรู้จักนะยอดเบาหวีอะหรือใครไม่รู้จักก็ search หาได้นะครับทุกคน
ทำเสียงบานบานบานเดินได้ เนี่ยมันทำอีกแล้ว
เนี่ย ผมว่า เรารีบไปหาอาจารย์เลยไหมเพราะว่าเราจะได้ไม่ต้องยินเสียงพวกนี้อีก
มันโวยวายนะ
เสียงมันจะเสียงแบบรบกวนนะ
รบกวน
เพราะอาจารย์ เอ้ย อาจารย์ของลุงวลีนี่ไม่น่าจะได้ยินเสียงวิบากไอ้พวกนี้นะใช่ไหมครับท่าน
อยู่ไกล
อยู่
อาจารย์ข้าอยู่ไกลนู่นน่ะ
แล้วโอ้โหผมต้องใช้เวลาเดินไกลไหมครับเนี่ย
ได้อยู่
ต้องข้ามไปฝั่งพม่านะครับทุกคน ตอนนี้ยังอยู่ฝั่งเขตไทยอยู่นะ ผมนัดแกนะลุงวลีแกเดินลงมา ผมจากฝั่งพม่านะทุกคน มารอผมที่เนี่ย ตรงยอดบะหวี เพราะว่าผมก็บอกผมถ้าให้ผมไปหาที่ฝั่งพม่าผมคงหาแกไม่เจอ เส้นทางมันจะอาจซับซ้อนนะทุกคน ไปครับลุง แบบไม่ไม่ให้เสียเวลาวันเราจะรีบออกเดินทางแล้วเส้นทางมันอีกยาวไกล ครั้งนี้ผมจะตามจี้ตูดทันให้ได้เลย ผมจะไม่ทิ้ง
ลุงวลีจะพาพวกผมไปไหนนะครับ
ฮะ
อันนี้เราจะเราจะไปเขตพม่าไงพี่ เราจะเดินไปพม่า
เดี๋ยวก็รู้ว่าจะพาไปไหน
อ่าทุกคน ถ้าถึงเขตพม่าอะไรอย่างเงี้ย ผมจะตัดไปอีกทีนะทุกคน ท่านทำอะไรอยู่ครับเนี่ย
ท่านกำลังเปิดทางอยู่มั้ง
เปิดป่ามั้งผมว่า
ป่า
จงเปิดทาง ไป
อ้าตามอาจารย์ไม่เคยทันเลยพี่ เรียนไหวไหมเอ้ยตามลุงวลีไม่เคยทันเลย
นี่ไงท่าน
เดินช้ากันจังวะ
อ้าวหน่วย
เดี๋ยวแล้ว
ถึงแล้วครับท่านเนี่ย
ถึงแล้วสิ
เหนื่อยมากเลย
เฮ้ยไป
อะไรพี่ นี่อาจารย์ของท่านเนี่ย
เออ
เฮ้ย นี่มันลุงไร้นามเนี่ย ลุงจำผมได้เปล่าสวัสดีครับจำผมได้ไหมเนี่ย
สวัสดีครับลุง
ทำไมกัน
พวกนี้เนี่ยมันอยากจะฝากเป็นศิษย์นะท่าน
อ้าวลุงจำ
เขาจำผมไม่ได้
เขาจำลุงพี่เฉิดไม่ได้ฮะเสียงอะไรอ่ะ
เสียงอะไรวะ
ไม่รู้เหมือนกัน คนนี้เหรอที่ท่านบอกที่พี่เสือบอกอะ
ใช่ใช่ใช่คนนี้แหละ
บังเอิญมานะมาเจอกันทีเดียวเลย
โอ้เขายังไม่รับพี่เป็นศิษย์เลยเนี่ย
ยังไปรับพี่วิสิตเหรอ
ท่าน
คุณลุงรับผมเป็นศิษย์ที
เอ้ย
เนี่ย
จะเป็นศิษย์ท่านอาจารย์เนี่ยก็ต้องมีข้อแลกเปลี่ยน
ไม่ใช่ ไม่ใช่ครับท่านลุงวลีว่าลุงลุงขอเป็นคนพูดเองถ้าเจอเจอผม แต่วันนี้บังเอิญมาเจอเลย ผมก็ไม่คิดว่าจะเป็นลุงท่านนี้ไงผมคิดว่าเป็นอาจารย์ของท่านไง
ใช่
ท่านอาจารย์เคยเจอพวกนี้ไหม
ข้าเคยเจออยู่ผ่านผ่าน
อ๋อ
ใช่
เคยเจอผ่านๆพวกเองจะฝากเป็นศิษย์อาจารย์ท่านคนนี้ใช่ไหม
เขาจำ เขาจำผมได้
ก็พี่เสือได้เล่าให้ฟังว่าถ้าผมเจอเขาเขาจะเขาจะรับผมเป็นศิษย์เลย
รับเป็นศิษย์ใช่
แต่ผมไม่คิดว่าจะเป็นเขาไง
ท่านจะรับมันเป็นศิษย์ไหมไอเด็กหนุ่มเนี่ยมันใจถึง
ใช่
ถึงได้
ใจถึงพึ่งได้จริงๆครับ
วิชาของข้า ข้าได้มอบให้กับเจ้าหมดแล้ว
อืม
เจ้าจะทำอะไร เจ้าก็ทำตามใจเจ้าเสีย
ได้ เดี๋ยวข้าเนี่ยจะฝึกมันเอง
นั่นไหนตอนแรกท่านบอกท่านจะไม่ฝึกกับผม ไม่ฝึกให้ผมไง
ฮะ
ตอนแรกท่านบอก
อาจารย์ข้าบอกมาขนาดนี้แล้ว
ลุงเขาแบบว่า
ข้าจะสอนเจ้าเอง
ใจแข็งไงตอนแรกอะ
เห็นตอนแรกเขาบอกใจแข็งใจแข็งพี่เสือมากพี่เสือเล่าให้ผมฟังทุกวันเลยเขาบอกเขาอยากจะเจอผมมากไง
อืม
ถ้าเจ้า ได้ฝึกวิชาแล้ว เจ้าเอาวิชาที่ข้าให้ไป ไปใช้ในทางที่ไม่ดีแล้วก็ <coughs> พวกเจ้าจะต้องมีอันเป็นไป
ท่านก็ใจ
พวกเจ้ารับได้หรือไม่
ท่านก็ใจเย็นๆก่อนสิท่านอย่าใจร้อน
เฮ้ย
เฮ้ยผมหยอกเล่นผมหยอกเล่น
ระวังเขาหยอกกลับนะ เขาเป็นคนหยอกเล่นเหมือนกัน
ผมหยอกกลับเหมือนกันนะ ผมก็เป็นคนขี้หยอกเล่นเหมือนกันเนี่ย ท่านใจเย็นๆนั่นๆเราก็เจอกันพร้อมหน้าพร้อมตาแล้ว
ค่อยๆคุยกันใช่
เฮ้ย ว่าแต่
ท่านก็ ท่านก็รับพี่
ไอเด็กหนุ่มนี่ มันกวนซะจริง
ไม่ใช่ท่านไหนๆก็เจอพร้อมหน้าพร้อมตาแล้ว ท่านก็รับพี่ผมเป็นศิษย์ไง
ท่านตกลงท่านจะรับผมเป็นศิษย์หรือยัง
ๆ ข้าบอกเจ้าไปแล้ว ว่าข้าถ่ายทอดวิชาให้กับมันไปหมดแล้ว
คนนี้เหรอท่านคนนี้ใช่ไหม
อืม
เจ้าก็ถามมันเองละกัน
เฮ้ย ท่านอาจารย์ข้าส่งมอบวิชาให้ข้าหมดแล้ว
ท่านจะสอนให้ผมไหม
แต่ผมอยาก ท่านอาจารย์ท่านอาจารย์ครับ
อืม
แต่ผมอยากเป็นศิษย์จากท่านโดยตรงอะไม่ได้หรอครับ
อืมผมอยากได้ท่านเป็นอาจารย์คนเดียวอ่ะ ไม่อยากมีอาจารย์สอง
ผมอยากมีอาจารย์หลายคนแต่ว่า
สองท่าน
ส่วนลุงวลีผมก็จะเรียกว่าเป็นศิษย์พี่ไง
ใช่
แทนศิษย์พี่แทนไง
อืมไม่ดีก็เรียกศิษย์พี่ ท่านจะใจอ่อนหรือว่าท่านจะใจแข็งเหมือนเดิมล่ะ
ท่านนั้นทำตาม
ลำพังตัวข้าไม่มีอะไร จะให้พวกเจ้าแล้ว
ไม่ใช่ท่าน
เพราะวิชาทั้งหมดของข้านั้นข้าได้ฝากให้กับมันไว้หมดแล้ว
ไม่ใช่ท่าน ท่านฟังผมผมก่อนนะ เพราะว่าท่านเป็นคนบอก พี่เสือผมว่าท่านเจอผมแล้ว ท่านจะให้พี่เสือผมเป็นศิษย์ท่านต้องรับพี่เสือเป็นศิษย์ด้วยนะเขาท่านเข้าใจไหม
ข้าเข้าใจทั้งหมดแล้ว
อ๋อผมคิดว่าท่านไม่เข้าใจไงตอนแรก
มานั่งข้างบนได้ไหมนั่งด้วยกัน
ฮะ
ผมจะนั่งตรงนี้ไม่มีที่นั่งเลย จะนั่งคุยกับเขา
ในพี่เสือว่าคนนี้เขาต่อยเก่งใช่ไหม
ลำพังตัว
เอ้ย
ฮะ
ข้านั้น
คนนี้ต่อยเก่ง ใช่
อืม
วันนั้นเขาซ้อมที่ซะล่วงเลยอะ
ใช่เหรอพี่
ใช่
เฮ้ย
ผมก็อยากได้ท่านเนี่ยเป็นอาจารย์นั่นแหละ
เอ้ย
ผมตามตื้อตามง้อท่านหลาย
ถ้าอยากจะเป็นลูกศิษย์ท่านอาจารย์ข้าเองต้องไปทำภารกิจให้สำเร็จสองอย่าง
หลายครั้ง ทำอะไรครับ ท่านบอกจะรับผมเป็นศิษย์ผมตามตื้อตามง้อท่านทั้งหลายครั้ง
เฮ้ย
ครั้งนี้ก็เป็นจริงอะพี่เสือ
ถ้าอยากจะเป็นศิษย์อาจารย์ข้าเนี่ยต้องทำให้อาจารย์ข้าเห็นก่อน
ทำอะไรครับ แล้วเอ้ยลุงวลี
รับวิชาอาจารย์ข้าไปเนี่ยพวกข้าก็ไม่รู้ว่าเจ้าจะเอาไปทางในที่ไม่ดีหรือเปล่า เองไปล่า พวกผีมาให้พวกอาจารย์ข้าดู คนละตัว
ลาผี
ชิวๆอยู่แล้วครับ ผมจะบอกให้
เออ
ชิวๆอยู่แล้วครับ
ไปที่ป่าหยิบเชิญไปล่ามันมา
ได้ครับ แต่ท่านอาจารย์ต้องไปกับผมเลยนะ ท่านอาจารย์ต้องพาไปดูผมด้วย พา จะได้เป็นเป็นพยานด้วยกันเลย โอเคป่ะท่าน
เออลองไปดู
ได้อยู่แล้ว
อืม
ถ้าพวกเจ้ามีความพยายามมากพอแล้วก็ ข้าจะยอมใจอ่อนให้กับพวกเจ้า
ผมชอบท่านจริงๆเลย
เขาดุดันดีนะ
ดุดันเนี่ยผมชอบจริงๆเลยเนี่ย
ดุดัน
อืมแล้วก็รู้ แล้วก็ข้อสอง พวกเจ้าเนี่ยอืมทำอะไรดีก็เจ้า
ก็แล้วแต่เจ้าเลย
อืม เอาเหมือนที่ข้าเนี่ยฝึกมาแล้วกัน
อืมเฮ้ยท่านครับ แล้วผมขอท่าน ขอสอบถามท่านอีกอะไรหนึ่งหนึ่งอย่างได้ไหมท่านอาจารย์พูดนะ
ถามมา
แล้วท่านเพราะอะไรถึงท่านอยากจะเจอผมเพราะตรงนี้ท่านบอกกับพี่เสือไว้ ผมขอสอบ
เพราะข้านั้นไม่เคยเจอคนที่บ้าบินอย่างเจ้า
ใช่เหรอ ผมก็ไม่ได้บ้าขนาดนั้นหรอก ผมก็ป้องกันตัว
เนี่ยมันบ้าบินข้าเคยเห็นมันแล้ว มันไปสู้กับเพชฌฆาตเนี่ยข้าต้องไปช่วยมันเกือบตาย
ฮ่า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 
ดีเนี่ยข้าถอนของให้มันไม่งั้นจะตาย
มาวันนี้ เมื่อเราได้เจอกันแล้ว เจ้าก็จง ไปทำทั้งสองข้อให้มันจบ
ได้ครับได้
ท่านชิวๆมาก ผมจะบอกให้
สบายสบายเลย
สบายสบายผีอะ
ข้อแรกเนี่ย
ยุ่ง
เดี๋ยว ผมและพี่ผมเอ่อกลับไปเตรียมขอเตรียมตัวฝึกร่างกายที่บ้านก่อน
พวกผมเตรียมของเดินทางกลับก่อนนะครับ
เออ
เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมเดินทางมาหาท่านเลย
เดี๋ยวไว้ผมจะมาหาท่านใหม่
เดี๋ยวพวกนี้เนี่ยพวกนี้เนี่ยกลับมาหาเรา
อ่า เดี๋ยวผมพี่เสือเดี๋ยวเราต้องเดินทางกลับกันอีกอะเดี๋ยว
ขาท่านเนี่ยเหมือนติดเชื้อเลยนะ
เนี่ยเหรอ
ใช่
มันคือบาดแผลของคนแข็งแกร่ง
อืมผมขอก่อน
เขาเดินป่าไม่ใส่รองเท้าเลย
ใช่
แล้วขาเขาอะเหมือนตรงเนี้ยติดเชื้อเลยอะ
อืม
นะ
น่าจะโดนพวกหนามเกี่ยว
ตกน้ำเหรอ
ใช่ ระวังท่านจะต้องโดนตัดขาตรงข้อนะ ระวังไว้ให้ดี
เอ้ย ไม่ไม่
แต่แม่ง
ไม่ต้องกลัว
ได้หรอก
อยู่กับข้าทั้งคน
ชมบังเอิญมากนะ ไม่คิดไม่ฝันเหมือนกันนะพี่เสือนะว่าจะได้มาเจอ คนคนเดียวกันที่พี่พูดที่แบบพี่เสือบอกมาให้ผมฟังอะ
ใช่ ท่านจะดีใจทันทีเลยอะ
ผมคิดว่าจะมาหาเขาที่หลังเหมือนกัน ตอนแรกผมก็คิด
ข้าก็ดีใจเช่นกัน ที่เจอพวกเจ้า
ผมอะต้องดีใจมากกว่าเพราะว่าผมอยากมาเจอท่านเหมือนกันแต่แค่ผมไม่มีเวลาว่างมากพอไง
เออ
ไหนๆเราก็รู้จักกันแล้ว สวัสดีครับนะ
เอาละในเมื่อพวกเจ้าอยากจะกลับแล้ว ก็เชิญพวกท่าน กลับไปพิจารณา ตัวเองให้ดี
ครับผม
พรุ่งนี้ค่อยมาใหม่
เดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาใหม่นะ
ได้ครับ
หวังว่าพวกเจ้า คงจะไม่ลืม
ไม่ลืมครับ
ได้ครับ ท่านปลุกเสกผีตัวไหนมาก็ได้เลยผมสอกให้ฟันหลุดหมดเลย
อย่างนั้นแหละ
ท่านขำ
ไอ้นี่มันอยากเห็นดี
ผมอยากเห็นดีแล้วเพราะว่าผมก็อยากเป็นศิษย์ท่านด้วย ท่านก็อยากให้ผมเป็นศิษย์ด้วยไง ใช่ไหมล่ะท่าน
คอยดูล่ะ ถ้าเจ้าวิ่งร้องไห้หนีตกเหวแล้วก็ข้าจะหัวเราะให้สาใจ
ผมไม่มี ผมไม่มีวิ่งหนีอะท่าน แต่ว่าผมจะขอใช้อาวุธด้วยนะท่าน
ไม่
เพราะว่าผีกับคนอ่ะ มันก็ต่างกันมากพอแล้วใช่ไหมพี่
ใช่
ผมจะขอใช้อาวุธนะผมขอจะอาจจะขอใช้มีดอาคม
เฮ้ยใจถึงๆหน่อย
ถ้าเจ้าทำได้แล้วก็ เจ้าก็ทำมันไป ให้สำเร็จรู้ล่วง
ได้ครับได้ครับ
ข้าจะรอดู
ได้ครับได้ครับ
น้ำยาของเจ้า
ได้อยู่แล้วครับ
ไปน้องไข่เรารีบเดินทางกลับเดี๋ยวยุงเยอะมาก
เราจะเดินทางกลับอะ
ๆ ใช่ไป
เดี๋ยวผมเรามาลากัน
กลับลาท่านนะครับ
เดี๋ยวผมกราบลาท่านนะครับ ผม ขอกราบลาท่านก่อนนะ
ขอให้พวกเจ้าโชคดี
เดินทางปลอดภัยล่ะ
ครับผมท่านก็เดินทางปลอดภัยด้วยอะ
นะครับท่านเดินทางปลอดภัยนะ
เออ ไปท่าน เดี๋ยวเราไปกัน
ทุกคน ตอนนี้อาจารย์ก็ไปแล้วนะ
แกกลับไปแล้ว
เฮ้ยพี่โคตรบังเอิญเลยพี่อันเนี้ยบังเอิญไหม
บังเอิญ
ผมว่าเราเรารีบเดินทางกลับมาดีกว่าแล้วผมจะขอปิดคลิปอะไรก่อนนะ
ใช่ เดินทางกลับ
เอาละทุกคนคลิปเบอร์นี้ก็ไม่มีอะไรมากมายนะ ก็กดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะ
ใช่ครับ ฝากกดติดตามให้น้องชายผมด้วยนะ
ก็รับชม EP ต่อไปนะพรุ่งนี้ผมจะมาต่อ ก็
ครับผม
ขอตัวลากลับก่อนเพียงเท่านี้นะครับทุกคน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ